เพื่อนๆที่เชื่อตีนะครับก็ได้ซื้อไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับที่เชื่อตีนะครับก็ได้ซื้อไปก่อนนะครับขายจริงนะครับเหรียญละ7 บาทนะครับใครจะว่าเป็นหมื่นเป็นแสนก็แล้วแต่นะครับไม่รับรองและไม่คัดค้านนะครับแต่ตีนะครับ พร้อมนะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะสึกจะเก่าจะกลางนะครับขอคละสภาพไปแบบนี้เนาะขอคละสภาพนะครับไม่ว่าจะเก่ากลางใหม่นี้นะครับตอนนี้นะครับ เหรียญละ7 บาทครับไม่อนุญาตให้เลือกว่าจะเอาแต่ใหม่ไม่อนุญาตให้เลือกว่าจะเอาแต่เก่านะครับขอคละปนๆไปอย่างนี้นะครับมาดูสภาพพร้อมกันนะครับว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับนี่ครับมันมีเก่ากลางใหม่ปนมานะครับเก่ากลางใหม่นะครับปนมาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะครับเก่ากลางใหม่นะครับบางเหรียญอาจจะสวยนะครับไม่อนุญาตให้เลือกจริงๆนะครับนี่ครับแวววับเหมือน UNC ก็มีนะครับนี่ครับในแต่ละอันนะครับตีก็ไม่ได้เลือกมานะครับมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าอนาคตนะครับจะให้เลือกก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับจะแยกราคาอีกรอบนึงแต่ตอนนี้เก่ากลางใหม่ครับ7 บาทต่อเหรียญครับ7 บาทต่อเหรียญนะครับเพื่อนๆที่สั่งมานะครับขอบพระคุณนะครับพี่นะครับเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับพี่ปราโมทนะครับอยู่นะครับปราณบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับสั่งมาทั้งหมดนะครับนี่นะครับ10 เหรียญ20 เหรียญ30 เหรียญ40 เหรียญแล้วก็50 เหรียญนะครับเหรียญละ7 บาทตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตีมาแพ็คเลยนะครับ แพ็คเลยนะครับนี่ครับ น้องอย่าลืมขอบคุณมะยมชิดอะไรนั้นก่อนนะ <laughs> 1นะครับ2 3นะครับ4แล้วก็5นะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ COD นะครับนี่แปะแบบนี้ไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะใส่ทอนเท่าไหร่ครับนะ ทอน120ครับ ครับนะครับ โอเคแล้วก็ใส่กล่องอีกหนึ่งรอบนะครับ พี่ปราโมทนะครับสั่งของที่ร้านหลายรอบแล้วด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ปราโมทและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสั่งกันมาหลายรอบนะครับติดต่อกันยังไงใช่ไหมครับติดต่อกันอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับแพ็คก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับยังหวังว่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเหรียญตีก็ไม่ได้คัดค้านนะครับก็ไม่ได้รับรองด้วยแล้วก็ไม่ได้คัดค้านด้วยนะครับแต่ตีพร้อมแบ่งปันนะครับพร้อมแบ่งปันให้เพื่อนๆเหรียญละ7 บาทนะครับจริงๆครับเหรียญละ7 บาทสั่งกันมาได้เลยนะครับของเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับเพื่อนๆอุ้ยของเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ <laughs> แกะสติกเกอร์กระเด็นมาทางนี้แล้วนะครับแกะสติกเกอร์ทีเดียวกระเด็นมาทางนี้แล้วนะฮะโอเค มาพร้อมนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้แกะสติกเกอร์แรงไปนิดนึง โอเคครับ ความได้เปรียบนะครับความได้เปรียบก็คือเพื่อนที่สั่งอ่ะก็จะไปคัดดูนะครับว่าตรงพอพานไม่ตรงพอพานนะครับตีไม่ได้คัดนะครับร้านตีจะไม่ได้คัดนะครับ เพื่อนๆก็จะเอาไปคัดว่าจะตรงพอพานไหมนะครับถ้าตรงพอพานก็จะเข้าเกณฑ์อะไรอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่ตีไม่ได้คัดให้จริง ๆ เพราะว่าไม่มีเวลาในการคัดนะครับ ก็แปะใบคอนไปนะครับ แปะใบคอนไปปื๊ด เพื่อนๆไปคัดกันดูนะครับ บางคนจะขอพระเศียรตรง บางคนจะขอพระเศียรกลับ บางคนจะขอพระเศียรเอียง บางคนจะขอขีดตรงพอพานนะครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีโอกาสสั่งไปแล้วก็ให้ไปคัดกันเองได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ใบคอนเสร็จแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เก็บเงินปลายทางค่าส่ง100นะครับ แล้วก็โอนค่าส่ง59ครับ